ขยับไปดูกรณีการตามหางาช้าง ซึ่งแกะสลักพุทธประวัติอายุ 200 ปีนะคะ ถูกขโมยไปจากศาลาฤๅษีบ้านเลตองคุที่จังหวัดตาก ตอนนี้มีข่าวดีมาบ้างแล้วนะคะ ได้รับการประสานงานจากผู้บัญชาการทหารกะเหรี่ยง DKBA ค่ะว่าเดี๋ยวจะคืนให้วันนี้แหละ 12 มิถุนายน เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นกรณีที่มีคนขโมยงาช้าง แกะสลักพุทธประวัติ ตั้งแต่สมัยอยุธยาอายุมากกว่า 200 ปี มีอยู่ทั้งหมด 2 คู่ที่ศาลาฤๅษีบ้านเลตองคุ แต่ว่าหายไป 1 คู่ค่ะ ขโมยไปตั้งแต่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา หลังเกิดเรื่องชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประสานกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 347 ร่วมกับฝ่ายปกครองให้ช่วยกันตามหา เพราะว่างาช้างที่ว่านี้เป็นงาช้างคู่บ้านคู่เมือง
ค่ะ
ปรากฏล่าสุดเมื่อวานนี้พันเอกหม่องสวยวะ ผู้บัญชาการกองกำลังโกทูบอของทหารกะเหรี่ยง DKBA ก็เดินทางข้ามสะพานมาที่เขตบ้านเราที่บ้านมอเกอร์ไทย ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก มาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 14 อำเภอแม่สอด พร้อมกับตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตชดที่ 346 อำเภอแม่สอด รวมทั้งสภ.พบพระค่ะ บอกว่าพร้อมจะคืนงาช้างให้วันนี้แหละ 12 มิถุนายน แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะนำตัวคนที่ขโมยงาช้างมามอบให้ด้วยหรือเปล่า
คำถามคือแล้วงาช้างคู่นี้ใครขโมยไปนะคะ จากการตรวจสอบคุณผู้ชมคะพบว่านายใบซูคีรีดุจจินดาค่ะ คนนี้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเลตองคุ คนนี้แหละค่ะเป็นคนที่ขโมยงาช้างคู่นี้ไป โดยนำไปที่เขามอละอินะคะ หรือว่าแม่ละอิ ซึ่งเป็นเขาสูง แล้วก็มีวัดมีอาสม มีคนสำคัญในพื้นที่อำเภอชูการีจังหวัดเมียวดีค่ะ ซึ่งนายใบชูนี่ไปเปิดเป็นอาสมหลังใหม่นะคะ และก็แต่งกายเป็นฤาษีด้วย มีงาช้างที่ขโมยไปอยู่ด้านหลังค่ะ ก็ต้องการเรียกศรัทธาจากชาวกะเหรี่ยงในฝั่งเมียนมานะคะ เพราะว่าวัดนี้มีศรัทธาจากชาวกะเหรี่ยงเป็นจำนวนมาก แต่ว่าชาวบ้านที่อุ้มผางจังหวัดตากก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจนี่รีบตามงาช้างกลับมาเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าชาวบ้านนี่ก็เลื่อมใสมากเป็นงาช้างคู่บ้านคู่เมืองด้วย
ค่ะ